สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาแกงจืดปลาหมึกยัดไส้นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีปลาหมึกนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีรากผักชีนะคะ กระเทียม ผงปรุงรส นี่เกลือนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกไทยนะคะ อันนี้พี่หอมใช้พริกไทยป่นนะคะ ใครมีพริกไทยเม็ดยิ่งดีนะคะ ก็จะเป็นผักชีนะคะ นี่ก็จะเป็นหมูสับนะคะ นี่พี่หอมก็ตั้งน้ำไว้ก่อนนะคะ เราก็จะตั้งน้ำไว้ให้เขาเดือดก่อนนะคะ ก็จะมาโขลกนะคะ โขลกรากผักชี แล้วก็กระเทียม เกลือนะคะ พอเราโขลกรากผักชีกับกระเทียมแล้วก็เกลือละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ใส่พริกไทยลงไปเลยนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ จากนั้นหอมจะเอาหมูนี่นะคะ ลงไปโขลกด้วยเลย ใครจะเอามา ใครจะมาคลุกเคล้าข้างนอกก็ได้นะคะ แต่นี้บังเอิญว่าวันนี้ทำไม่เยอะนะคะ ก็เราเอามาเลยมาโขลกเลย เขาจะเข้า เข้าเนื้อกันนะคะ แล้วก็ทำให้หมูเขาเหนียวเด้งด้วยนะคะ เนี่ย เอามาโขลกเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะเอาปลาหมึกนี่นะคะ เอามายัดเลยนะคะ ใช้มือเลยนะ เพราะว่ามือล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็ยัดต่อไปนะคะ ยัดให้หมดเลย ก็จะมาโขลกนะคะ โขลกรากผักชี แล้วก็กระเทียม เกลือนะคะ พอเราโขลก กระเทียมพริกไทยนะคะ พอเราโขลกรากผักชีกับกระเทียมแล้วก็เกลือละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ใส่พริกไทยลงไปเลยนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ จากนั้นพี่หอมจะเอา จากนั้นหอมจะเอาหมูนี่นะคะ ลงไปโขลกด้วยเลย ใครจะเอามา ใครจะมาคลุกเคล้าข้างนอกก็ได้นะคะ แต่นี้บังเอิญว่าวันนี้ทำไม่เยอะนะคะ ก็เราเอามาเลยมาโขลกเลย เขาจะเข้า เข้าเนื้อกันนะคะ แล้วก็ทำให้หมูเขา เหนียวเด้งด้วยนะคะ จากนั้นก็จะเอาปลาหมึกนี่นะคะ เอามายัดเลยนะคะ ใช้มือเลยนะ เพราะว่ามือล้างสะอาดแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำซุปเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะเอาปลาหมึกลงแล้วนะ ปลาหมึกนะเวลาเราเอาจะเอาลงนะคะ อย่าง เคล็ดลับไม่ให้เขาทะลุออกมานะ จะมีสองอย่าง อย่างหนึ่งก็เนี่ย เอาเอาไม้นะคะ เอาไม้จิ้มฟันกัด ตรงปากเขาไว้ และอีกอย่างหนึ่ง ก็คือตัดนะคะ ตัด ตัดท้ายเขานะคะ ให้เขามีลมออก เขาจะได้ไม่ เออตัวหมูนะคะ จะได้ไม่ทะลักออกมาจากปากเขา ตอนนี้เราก็ ต้มไปนะคะ ต้มไปให้เขาจนหมูเขาสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ จะเห็นว่านี่นะคะ หมูเขาไม่ออกมานะคะ เพราะว่าพี่หอมก็ ตัดนะคะ ตัดท้ายเขาอะตรงหางปลา อันนี้ไม่ได้ตัด เนี่ย อันนี้ไม่ได้ตัดนะคะ เอาไม้จิ้มฟันกัดไว้ไม่ให้เขาทะลักออกมา ก็ทำได้สองอย่างค่ะ แล้วแต่ถนัดนะคะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นหมูเข้ามานานแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ก็จะใส่ผักชีนะคะ จริงๆก็ต้องใส่ต้นหอมด้วยนะคะ คือวันนี้พี่หอมไม่มีต้นหอมนะคะ ก็ใส่ผักชีนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงจืด ปลาหมึกยัดไส้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ